สวัสดีครับ นี่คือผลงานวิจัยนะครับที่ทำการถ่ายรูปสุนัขที่ทำการทดลอง จะเห็นได้ว่ารูปนี้นะครับเป็นรูปที่ถ่าย ที่ จะเห็นว่าสีของของคลื่นความร้อนนะครับ จะมีปริมาณที่ต่ำมากนะครับ โดยจะมีสีน้ำเงินนะครับ สีเขียวนะฮะเป็นส่วนใหญ่ เพราะว่าเพราะว่า คลื่นความร้อนนะครับไม่ค่อยแรงนะครับ ก็จะเลยเป็นสีนี้ครับ แต่เรามาดูฝั่งขวามือนะครับ จะเห็นว่าสีเริ่มเปลี่ยนเริ่มมีความเข้มของสีมากขึ้น มีสีแดง สีเหลือง สีเขียว สีส้มนะครับ เพราะว่าอันนี้คือปริมาณความร้อนนะครับ เพิ่มขึ้นนะฮะ เกิดจากอะไรครับ เกิดจากการไหลเวียนของของระบบนะฮะโลหิตในในร่างกายของสุนัขนะครับ ว่าอันนี้คือระบบการไหลเวียนที่อาจจะผิดปกตินะฮะ เกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุอาการป่วยบ้างละนะครับ มีโรคประจำตัวบ้างละนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้น จากนั้นนะครับก็ได้มีการทดลองครับ ติดแผ่น อีออนนะครับลงไป ยี่สิบ นาที ก็จะเห็นว่าฝั่งนี้นะครับ มีปฏิกิริยาก็คือระบบการไหลเวียนของเลือดนะครับ ไหลเวียนได้ดีขึ้น จะเห็นได้จากนะครับ ปริมาณของสีที่มีความเข้มนะครับ มีสีแดง มีสีเหลือง สีเขียวนะครับ ขึ้นอยู่กับปริมาณความต้องการ ในการนำเลือดไปหล่อเลี้ยงบริเวณอวัยวะนั้นนะครับ ความเข้มของสีก็จะเพิ่มขึ้น เห็นไหมครับว่า นี่คือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากการติดแผ่น วาย เอท Eon นี่คือเป็นงานวิทยาศาสตร์นะครับ ในคลินิกที่เขาทำการทดลอง เพราะฉะนั้น สินค้าชิ้นนี้นะครับ เป็นสินค้าที่มีการทดลอง แล้วก็มีการ ทดสอบมาอย่างดี เป็นผลงานทางด้านวิทยาศาสตร์ครับนะฮะ จึงมีหลักฐานที่จะมายืนยันว่า เมื่อติดแผ่น วาย เอท Eon ลงไปนะครับ จะมีปฏิกิริยาเกิดขึ้นกับร่างกายของเราแน่นอนครับ อันนี้ก็คือก่อนติดนะครับ อันนี้ก็คือหลังติดครับ เพราะฉะนั้นนะครับ จะเห็นได้ว่า มีความแตกต่างกันแน่นอนครับ